สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ วันนี้ขอขออนุญาตทำคลิปสั้นๆนะคะ นี่ค่ะเฟิร์นค่ะ อันนี้คือเฟิร์นขาไก่นะคะ เฟิร์นขาไก่ด่างค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ เขานิยมปลูกเป็นแนวกันเลยนะคะ ปลูกคลุมดินเป็นแนวค่ะ ชอบดินร่วนนะคะ ระบายน้ำได้ดี ลักษณะของเขาก็จะเรียวเล็กและยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ เขาจะแตกออกเป็นกอๆอย่างนี้นะคะ แยกกอได้ ตัดแต่งให้เขาเป็นพุ่มหนาๆได้ค่ะ ลำต้นของเขาก็จะเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เล็กๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ยาวออกมาแต่ละใบก็จะไม่เท่ากัน ลักษณะใบด้านหลังนะคะ จะเล็กและเรียวยาวนะคะ และหยิกๆขอบใบแล้วก็มีสันกระดูกเห็นเด่นชัดมากๆนะคะ แต่นอกนั้นก็จะไม่มีลายอะไรนะคะ ก็จะเป็นงองอว้าวๆไม่สม่ำเสมอกันแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าของเขานะคะ เขามีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ที่พี่อังให้ดูนี่ก็คือเอ่อเฟิร์นขาไก่นะคะ ด้านหน้าเขาก็จะสวยนะคะ ขอบก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ตรงกลางก็เป็นเขียวอ่อนมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีลายเส้นตรงกลางที่เห็นชัดมากๆเลยนะคะ สูงได้ไม่เกินหนึ่งเมตรนะคะ ถ้าเกิดเขาจะสูงนะคะ อันนี้คือลำต้นของเขาก็จะ กลมเล็กแล้วก็เรียว กลมเล็กนะคะ แล้วก็ยาวขึ้นมาเลยค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ นี่คือต้นอ่อนๆของเขานะคะ ต้นอ่อนๆ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย และถ้าเราใส่แจกันหรือว่าขอโทษค่ะ ใส่กระถางนะคะ กระถางที่คล้ายแจกันเนาะ กระถางสวยๆ แล้วก็ ตั้งในในที่ร่มก็ได้นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมเหมือนกันค่ะ เฟิร์นนะคะ ชอบความชื้นนะคะ เหมือนเฟิร์นทั่วๆไปเลยค่ะ ชอบความชื้น นี่ก็จัดเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ อันนี้ของเพื่อนบ้านค่ะ ของพี่อางอ่ะมีเฟิร์นอย่างอื่นนะคะ ซึ่งก็ทำคลิปไปแล้ว ถ้าจัดระเบียบเขาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีขาวกับสีเขียวเขาเขาตัดกันเด่นชัดมากๆเลยค่ะ อันนี้พี่อังก็ยังไม่ได้เอามาปลูกนะคะ อยากให้เอ่อหลายๆคนรู้จักต้นไม้เยอะๆ เห็นตรงไหนพี่อังก็อยากจะถ่ายนะคะ ถ่ายแล้วก็ เอาข้อมูลเท่าที่หาได้ มาแบ่งปันกันนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ สวยเหมือนกัน พี่อังเคยเห็นเขาเอาใส่กระถางสวยๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้เขาเป็นแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่วุ่นวายมาก หรือว่าไม่เกะกะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขาไก่ ขา เอ่อ เฟิร์นขาไก่ด่างกับพี่อังนะคะ ขอบพระคุณมากๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของพี่อัง พี่อังขออนุญาตทำสั้นๆ คลิปไหนที่พี่อังทำสั้นๆ เพราะว่าพี่อังไม่ได้ปลูกนะคะ ก็เลยทำสั้นๆ ไม่ให้ยืดเยื้อจนเกินไป เรามารู้จักต้นไม้หลายๆชนิดหลายๆอย่างด้วยกันกับพี่อังคนบ้านป่าจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า